สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะจาก CLAIREBELL คลั่งรักนักโทษค่ะเมเบิลค่ะ
สวัสดีค่ะแป้งจีค่ะ
เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้เรียกว่าอ่ะให้แป้งก่อนเลย
ครบรถ ก็จะเป็นเรื่องราวของเบลค่ะที่ชีวิตกลับตาลปัตรค่ะจากชีวิตที่กำลังจะเป็นไปได้สวยเนี่ยก็จะต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำทั้งที่ไม่ได้มีความผิดอะไรเลยค่ะแล้วก็โดนกลั่นแกล้งอยู่ในเรือนจำค่ะจนได้มาเจอแคลร์
ใช่ก็เรื่องราวที่เขาแบบผ่านมาเจออุปสรรคอะไรเงี้ยก็ทำให้มาเจอกับแคลร์ค่ะซึ่งเป็นแคลร์เนี่ยเขาเป็นคนที่แบบคนในเรือนจำค่ะไม่ค่อยกล้าแบบมายุ่งแต่ว่าคนเนี้ยเขากล้าแบบอ้าวเขาไม่รู้จักเรามาก่อนเขาก็เลยแบบกล้ามาแบบมาเจอมาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าทั้งสองคนแบบเราได้ไปทำการบ้านแล้วหรือเวิร์กช็อปอะไรบ้างไหมครับเพราะว่าเหมือนซีรีส์นี้มันเกี่ยวข้องกับเรือนจำเนาะ
โอ้ยหนูก็ไปดูซีรีส์ที่กับเกี่ยวกับเรือนจำค่อนข้างเยอะค่ะเพื่อจะได้รู้ว่าแบบในชีวิตในนั้นแบบคนส่วนใหญ่รู้สึกยังไงแต่ว่าแบบถ้าแบบเหนือกว่าการดูซีรีส์ที่เราแบบดูพื้นฐานมาว่าคนข้างในเขารู้สึกยังไงก็คือต้องไปแบบคุย
ใช่
character กับพี่ๆค่ะว่าแบบพี่เขาต้องการให้คนให้ตัวละครแคลร์หรือเบลอะเป็นยังไงกับคุณครูที่เวิร์กช็อปเราด้วยค่ะกับผู้กำกับด้วยค่ะเพราะว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยจะเป็นแบบว่าในเรือนจำที่เหมือนแบบ เป็นในจินตนาการเป็นโลกอีกใบ
ใช่
หนึ่งที่จะไม่ค่อยเหมือนจริงสักเท่าไหร่
โลกของแคร์เบล ก็คล้ายๆกับพี่เบิร์ดเลยค่ะก็คือจะมีการไปดูหนังเพิ่มเติมแล้วก็มีการเรียนการแสดงแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณครูแล้วก็พี่ใหม่พี่เต๋อค่ะว่าแบบ character จะเป็นยังไงบางครั้งเวลาหน้าเสร็จค่ะพี่ๆก็จะช่วยบิวว่าแบบเอ้ยเนี่ยเราเข้ามาอยู่ในนี้เราจะไม่ได้ไปเจอครอบครัวนะอะไรอย่างงี้ค่ะเป็นการลิงก์กับชีวิตจริงก็มีค่ะ
ใช่
นี่ถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกครับ
ใช่ใช่ค่ะซีรีส์คู่กันครั้งแรก
มีการปรับจูนยังไงบ้างครับตั้งแต่ที่เราเข้าซีนแล้วกับวันเวิร์กช็อป
อุ้ยอันนี้เรียกว่าปรับตั้งแต่ pilot เลยค่ะก่อนเพ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ราะหนูแบบเหมือนกันจูนกันตั้งแต่ pilot แล้วมันก็เลยเหมือนแบบเวลาเล่นคู่กันเนี่ยหนูจะไม่ค่อยเขินละเพราะว่าแบบเราเข้าใจกันดีว่าน้องโอเคตรงไหนไม่โอเคตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะพอเข้ามาในการถ่ายทำเรื่องจริงๆมันก็เลยเหมือนแบบเราลิงก์กันมาแล้วถ่ายง่ายแค่มันเหมือนแบบเรามาจูนตัวละครตัวเองให้มันแบบให้มันอยู่กับเราอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ใช่
อ่ะบวกกับแบบว่าเวลาเราถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะประมาณ2เดือนกว่าค่ะที่เราถ่ายกันมาแล้วเราก็เข้าซีนกันค่อนข้างบ่อยค่ะแต่ว่า
อืม
คือซีนทุกซีนหนูก็โอเคละสบายใจมากๆแต่ว่าจะมีพวก intimacy scene love scene อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะแบบ มันเขินอยู่ยังเขินอยู่แบบ
ยังเขินอยู่
ขนาดถ่าย pilot ไปแล้วผ่านมาหมดแล้วก็ยังเขินอยู่ค่ะ
ใช่หนูจะมีแค่เขินตอน
ใช่
pilot แรกๆค่ะแบบเพราะมันเป็นครั้งแรกของเรา
ใช
ใช่แต่พอแบบพอจูนกันได้หมดละหนูก็ไม่เขินละ
่
ใช้เวลานานไหม
อุ้ยไม่นานค่ะแบบเหมือนเราเจอกันในชีวิตจริงค่อนข้างทุกวันอยู่แล้วมันก็เลย่แบบว่ารู้ว่าคนนี้เป็นยังไงชอบตรงไหนอะไรยังไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยนาน
เรารู้จักกันใช ค่ะ คือเราสนิทกันมาก่อนที่จะได้เล่นบทนี้ด้วยค่ะเพราะว่าเราอยู่ค่ายแบบอยู่ค่ายเดียวกับพี่มาตลอดแล้วก็พี่เมเบิลเป็นคนแรกเลยในค่ายที่แบบสนิทแล้วก็รู้จักด้วย
อืม
มันเลยเหมือนสนิทกันมาอยู่แล้วแล้วก็ได้มาเล่นคู่กันอีกมันก็เลยแบบอ่ะสบายใจมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่ถ่ายทำ มีอุปสรรคอันไหนบ้างที่แบบเราอยากเล่าให้กับทางแฟน
อ๋อของหนูถ้าหลักๆเลยก็ฝุ่นเฉยๆค่ะเพราะว่าในสถานที่ในเซตอะมันจะต้องมีฝุ่นค่ะเพื่อให้มันแบบขลัง
ๆฝุ่น อืม
แบบอย่างเช่นในแบบอะไรที่หนึ่งที่มันต้องเก่ามากๆแล้วมันต้องมีฝุ่นทุกรายละเอียดต้องเป็นฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบทำให้หนูอะซึ่งเป็นภูมิแพ้
อ่าฮะ
ที่ตาอยู่แล้วอ๋อห้องขังค่ะใช่ค่ะเหมือนแบบว่าในเซตในเรือนจำอะค่ะมันเหมือนแบบว่า มันต้องมีฝุ่นในทุกอนูที่แบบว่า ในเซตนั้นมันก็เลยพอเราถ่ายไปทุกๆคิวทุกๆคิวเงี้ยมันก็เลยเหมือนไปกระตุ้นภูมิแพ้ของหนูหนูก็เลยเป็นตากุ้งยิงไปเลยสามรอบ
อืม
ใช
ใช่ค่ะ
ตากุ้งยิง
่
ใช่เป็นตากุ้งยิงไปเลยสามรอบหนูก็เลยไปให้คุณหมอเจาะมาค่ะ
เจาะเลยเหรอ
เจาะเลยค่ะเพราะถ้าทุกคนไปสังเกตดีๆบางเซตหนูจะตาอย่างนี้
มันจะตาบวมๆนิดนึงใช่
ใช่
แล้วอย่าง
อุปสรรคของหนูไม่ค่อยมีค่ะรู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นมากๆแต่ว่าสิ่งที่คิดว่าอุปสรรคสุดก็น่าจะพวก อากาศละกันค่ะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้อนมากๆแล้วก็บวกกับสถานที่ที่เราไปถ่ายทำรวม เป็นเรือนจำที่สร้างขึ้นมาแล้วก็เรือนจำจริงๆเนี่ยค่ะมันร้อนมากๆมันอบอ้าวมากๆค่ะเราก็ต้องสู้นิดนึงแล้วก็ ดมยาดมตลอดเลยค่ะใช่
อืม
ความท้าทายของเรื่องเนี้ยนอกจากฝุ่นมีอะไรอีกไหมครับเรื่องบท
หนู
เรื่องอะไร
อยู่แล้วค่ะ character ที่แบบว่าจะต้องแบบตัวละครแคร์เขาค่อนข้าง
ใช่
deep กว่าตัวหนูนิดนึงหนูก็จะต้องเวลาแบบเข้าเซนส์หนูจะต้องแบบทำสมาธินิดหน่อย
ดีกว่ามากเลยแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ตัวจริงเขาจะแบบว่าสดใสสดใสเขาจะพูดเก่งแต่ว่าอ๋อพอเป็นแคลร์เขาจะต้องแบบนิ่งไม่ค่อยพูดดุอะไรอย่างงี้ใช่
ไม่ค่อยพูด
แสดงว่า character ทั้งที่ตัวเองได้รับเล่นก็ค่อนข้างต่างจากตัวจริง
ต่างค่ะก็เลยเหมือนต้องจูนนิดนึงเวลาก่อน
ต่าง ต่างเยอะไหมครับทั้งสองคน
ถ้าของหนูค่อนข้างเยอะค่ะเพราะแบบว่าถ้าหนูเป็นเมเบิลหนูก็จะแบบเวลาเจอใครหนูก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำแต่ถ้าเป็นแคลร์เขาจะ มองมองเฉยๆแบบ มองนิ่งๆอะไรเงี้ยค่ะแบบไม่ได้อยากยุ่งกับใครแล้วก็ไม่ได้ไว้ใจใครด้วยเพราะเขาค่อนข้างมีแบบ
ใช่
background อะไรมาเรื่องราวใช่
ใช่ เวลาพี่เบิ้ลแบบแสดงคือกริบมากคือแบบคนนั้นไม่ใช่พี่เมเบิลเลยคนนั้นคือแคลร์อย่างนั้นเลยใช่ส่วนของหนูถ้าความยากและท้าทายสำหรับบท ไม่อ๋อถ้าความแตกต่างคิดว่าไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าเบลก็จะคล้ายๆกับตัวเองแต่ว่าจะมีความ ที่พี่ใหม่พี่เต๋อเขาจะแบบต้องคอยระวังนิดนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การสู้ค่ะเหมือน
เหมือนน้องแป้งเองอ่ะเป็นคนสู้คนค่อนข้างเป็นคนสู้ค่น
ใช เป็นปกติเป็นคนสู้ค่อนข้างสู้คนค่ะแล้วเหมือนตัวเบลเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะแบบน่าสงสารแล้วก็ไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่บางครั้งสายตาหนูก็จะแบบมีการหลุดแบบ เหมือนมันสู้จาก inner ข้างในอะค่ะพี่ๆก็จะแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบอันนั้นก็ยากนิดนึงใช่
อืม
ซึ่งเรื่องนี้พี่เต๋อก็เป็นคนเขียนบทด้วย
ใช่
ใช่ค่ะพี่เต๋อ
พี่เต๋อได้ให้คำแนะนำเรายังไงบ้าง
โอ
เยอะม้ากค่ะก็
ให้ตั้งแต่แรกเลยให้ทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ เหมือนว่าเขาก็จะแนะนำว่าแคลร์มี background มาอย่างนี้อย่างนี้นะเมย์ว่าลองวางให้ที่เขาจะปล่อยเราก่อนค่ะว่าแบบหนูมีความคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะแล้วพี่เขาก็จะค่อยค่อยแบบเสริมเข้ามาเพื่อให้ character มันแข็งแรงขึ้น
อืม
ใช่ในแบบที่นักเขียนแล้วว่าแบบพี่ๆเขาต้องการอะไรเงี้ยค่ะ
ให้พี่พี่ก็ให้คล้ายๆพี่มิมเบิลเลยค่ะก็จะแบบเอ้ย character นี้มันควรเป็นแบบนี้นะมันวางเป็นแบบนี้เหมือนเขาก็จะให้ลองเล่นก่อนค่ะแล้วก็พี่เขาก็จะเสนอแนวทางมาว่าเฮ้ยลองแบบนี้ดูไหมลองแบบนี้ดูไหมค่ะแล้วก็อะไรที่อ๋อหนูเล่นผิด เขาก็จะแนะนำเลยค่ะเพราะว่าพวกหนูก็เป็นมือใหม่แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพวกหนูด้วยใช่
มือใหม่
ประสบการณ์ก็ยังแบบไม่เยอะไม่มีเลยค่ะก็เลยแบบ ลองผิดลองถูก
ไหนลองเล่า เหตุการณ์ในกองถ่ายที่แบบมันน่าเล่าแล้วมาครับ
เผา
อืม
โหเขาชอบใส่เสื้อผ้าผิดด้าน
ฮะ
จริงเขาเหมือนแบบว่าเขาเบอร์เบอร์ค่ะเขาแบบเดินออกมาแล้วเสื้อผ้าก็ผิดด้านตลอดแล้วเขาก็ต้องแบบ วิ่งไปเปลี่ยนวิ่งไปเปลี่ยน
คือนอนน้อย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 เจ้าของเขาเนี่ยจะชอบทุกคนจะชอบแซวเขาเรื่องทำอารมณ์
<laughs> ใช่เพราะหนูแบบก่อนเข้าซีนหนูจะแบบ แป๊บนึงนะคะหนูก็จะเดินไปคนเดียวเพื่อแบบทำสมาธิอะไร
ใช่ใช่ใช่ แล้วหนูก็จะแบบบางทีก่อนจะเข้าซีนอย่างนี้หนูก็จะแบบหนูเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วค่ะเป็นคนแบบชอบหยอกชอบคุยเล่นชอบไปแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็จะแบบ อันนี้พี่เบิ้ลทำอารมณ์อยู่หรือเปล่าแบบต้องถามเขาก่อนว่าอันนี้เขาทำอารมณ์อยู่หรือเปล่าเพราะถ้าเขาทำอารมณ์หนูจะไม่เข้าไปกวน
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ทำเอาไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พี่เบิ้ลอันนี้คือทำอารมณ์อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบต้องเช็คก่อนต้องเช็คก่อน
อืม
แล้ว ในกองถ่ายอะครับพี่ๆในเรือนจำเป็นนักแสดงจริงไหมหรือว่าเป็นตัว
อ๋อ เป็น
เอ็กซ์ตาค่ะเป็นพี่เอ็กซ์ตา
extra ใช่เพราะ เป็นเรือนจำที่จำลองขึ้นมา เป็นเรือนจำที่อยู่ในจินตนาการเพราะว่าเราเข้าไปถ่ายเรือนจำจริงๆไม่ได้
อ๋อเข้าใจ
ใช่
อ๋อแล้วก็มีบาง part ซึ่งเป็น part หลังๆอะค่ะที่เป็นเรือนจำจริงก็จะใช้แบบในส่วนที่พี่ส่วนที่แบบเขาไม่ได้ใช้
ใช่ค่ะเป็นแบบเอาดอข้างนอกข้างนอก
อาจจะมีแค่ใช้แค่บางห้องอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มาใช้ส่วนอื่นที่เขายังไม่ได้ใช้
อ่าใช่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นเรือนจำจริงๆของทหารค่ะ
ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ค่อนข้างดีในระดับ
ดีเลยค่ะ
ค่ะครบรสด้วย
ครบรสด้วยครบรสยังไง
ใช่
โอ้โห
มี love scene หรือเปล่าขนาดนี้
อุ้ย
อ่าอุ๊ยมันอันนี้เรื่องนี้มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
มันแน่นอนมันแน่นอน
จากที่อุ๊ยดูเดือดเผ็ดมันอยู่นะคะ
เจอ teaser teaser นั้นก็เดือดมากแล้วนะคะทุกคน
ใช
ของจริงนี่โอ้โห
่ เรียกว่าถ้าแบบไปดูในของจริงหรือว่า uncut เนี่ยอู้แซ่บอยู่นะ
อลังเลยค่ะ
uncut ที่ไหนอ่ะ
uncut ที่ แอปวันดี
แล้ววันดีค่ะ
อ๋อวันดี
ค่ะ ใช่ สามารถไปดูได้ เรียกว่าครบรสเดี๋ยวขอเมาส์เพิ่มเติม <laughs> เรียกว่าครบรสตั้งแต่แบบว่ามีทั้ง horror ดราม่าอาจจะมีหัวเราะหรือเปล่า อันนี้ก็แบบอยากให้ทุกคนไปติดตามในทุกตอนใช่
มีหมดจริงๆใช่
เห็นพูดว่า horror ด้วย horror นี่มันคือสยองขวัญ
มันเหมือนแบบนิดหน่อยมันอาจจะไม่ถึงแบบน่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่าก็อาจจะมีบ้าง มีแอคชั่นด้วย
มีหมดมีบูมี
เอ๊ะมีบูเรา บูยังไงอะเหมือนแบบตบตีกันกลาง
ใช่ค่ะมันใช่
เรือนจำ อ๋อ
ใช่ค่ะ มีการแบบใช้ อาวุธอะไรบางอย่าง
อืมก็คืออยู่ในเรือนจำก็เป็นอาวุธในเรือนจำเราคิดว่าหลังจากที่ผู้ชมได้รับดูซีรีส์เรื่องนี้ได้รับ
ใช่ค่ะ
feedback ไงบ้างคิดว่าแบบได้รับอะไรจาก ซีรีส์เรื่องนี้
จากเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
หนูคิดว่าจะก็จะได้ในหลายๆแง่มุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหวังความรักที่มันเกิดขึ้นในที่ที่มันดูจะเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันเป็นไปได้ค่ะความรักมันก็สามารถเกิดได้ทุกที่แล้วก็ทุกเพศใช
อืม ใช่่
ทุกเพศทุกวัย
ความรักเกิดได้ทุกๆที่ทุกๆโอกาสใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ feedback เป็นไงบ้างหลังจากที่ซีรีส์ได้ on air เรียบร้อย
อุ้ยรู้สึก
ดีมาก
happy มากค่ะหนูไปตามติดตามหมดเลยนะคะทุกใครแฮชแท็กมาติดตามหมดเลยนะคะใจฟูสุดๆแบบชอ่บค่ะอย่าลืมเขียนกันมาเยอะๆนะคะในทุก EP ติดตามอยู่นะ
ใช่เข้าไปดูหมดเลย ใช ใช่ ใช่ค่ะถ้าแบบชื่นชอบซีนไหนเป็นพิเศษนะคะสามารถติดแฮชแท็กมาคุยกับพวกเราได้นะคะ
ใช่ ค่ะฝากด้วยนะคะมาติดตามเส้นทางความรักของ Clairebell นะคะในที่ที่ดูไม่มีความหวังนะคะมันจะมีความหวังขึ้นมาหรือเปล่าอยากให้ติดตามทุก EP เลยเพราะว่าจะเข้มข้นมากๆทุก EP เลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าทุกคนดูแล้วก็ชื่นชอบซีนไหนเป็นพิเศษนะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ CLAIREBELL EP 1มาด้วยนะคะ 1 2 3 4 ใช่ค่ะ
2 3 4 เปลี่ยนไปตามเรื่อยๆค่ะ
ใช่แล้วก็มาพูดคุยกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็สนุกมากๆนะคะ
ใช่อย่าลืมเขียนกันมาเยอะๆนะคะรออยู่นะ
ใช่ ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
Yriety เย้